รายการอร่อยช่อง5เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับสวัสดีค่ะ อร่อยช่องหมาแล้วนะฮะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับคุณผู้ชมครับความอร่อยกําลังจะไปเยือนถึงบ้านชั้นแน่นอนค่ะเราสองคนเนี่ยนะคะสรรหาความอร่อยทุกทั่วมุมมาให้คุณผู้ชมทุกทั่วมุมทุกทั่วทุกทั่วมุมของประเทศไทยขอให้อร่อยจริงเราก็จะไปเจาะแน่นอนวันนี้นะมีอะไรมานําเสนอเขาเรียกว่าอาหารญี่ปุ่นดีกว่าอาหารญี่ปุ่นโอเคแกงกะหรี่จานใหญ่ใหญ่จานใหญ่แค่ไหนใหญ่มาก ขนาดนี้ยเฮ้ยแล้วพี่จะกินหมดเนออ่ะเขาไม่รู้เหมือนกันก็ลองไปเสี่ยงดูกับร้านนี้ฮะ Go c u r ี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมอ่าไปกันดีกว่าช่วงอร่อยซอกแซกเอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงอร่อยซอกแซกนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่สุขุมวิท39มนะครับมาอยู่ที่ร้านเกอเคอรี่นะครับคุณผู้ชมครับที่นี่นะฮะ เขาให้เยอะมากเยอะขนาดว่ากินกันไม่หมดเลยมามาเจอกระเทียบนี่ครับจะฟาดให้เรียบเลยนะฮะถึงร้านแล้วดูซิว่าจะเยอะมันจะใหญ่ขนาดไหนเข้าไปข้างในเลยครับ <No S 1> ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ในร้านเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับนะฮะของพี่นะอันนี้เลย แค่นี้เองเอาไซส์นี้เลยนะครับใหญ่พิเศษไซส์ L L ดีไม่มี X จานนี้ครับผมผมทองล้องเป็นเสียงน้ำเลยฮะจอกจอกๆอกจออะไรฮะแค่นี้เหรอครับโอ้โหขอบคุณมากครับผม คุณผู้ชมผมไม่ใช่หิวธรรมดานะครับเขาเรียกว่าหิวโซน่ากินมากขัขหนลรกให้เยอะใช่ไหมเยอะจริงๆแหละแต่ถ้าเยอะอยังไงผมก็กินหมดประเดิมคำแรกวันทู่มท่อยจริงอ่ะกรอบนอกนุ่มในฮะหมูหมูทอดรสชาติดีแบบนนนเนี้ยยังไงก็เรียก จะปเรียต่างโชซะเลยแม่ท้าใครไม่ท้าทัดเีพิ่นยิ้มก็ไม่เห็นมีใครใหญ่ขนาดแต่ก,ก็หมดไม่ส่งครับลืเดียวชื่อช่างอันนี้ใหญ่กว่านะครับจึ่ครับอะไรให้ผมครับผมจะบ,บ้าหรือไงใครใจไปกินหมดนะครับใหญ่โตขนาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ของแพ้เลยหมดนี่เหรอ ไม่ได้หรืครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับผมสวัสดีครับเจ้าของร้านใช่ไหมครครับผมชื่ออะไรครับเกียวดานะครับครับผมเป็นคนญี่ปุ่นเลยคนญี่ปุ่นนะครับมาอยู่ที่เมืองไทยนานหรือยังครับตอนนี้หกปีครับหกปีครับมีกี่สาขาครับร้านเรามีโทนี่ซาสาขาครับอยู่สุขุมวิทซอยสามสิบเก้าครับแล้วก็สีลมซอยทันยาครับผมแล้วก็ประชาชื่มเลสไอเดียจานใหญ่ขนาดนี้ถามจริงๆนะครับใครจะกินหมดฮะมีคนกินหมดไหมเยอะนะ หมดเยอะมีกองกินเยอะร้านเราเนี่ยนอกจากข้าวแกงกะหรี่ที่แสนอร่อยแบบนี้มีอะไรอีกเยอะไหมฮะมีหลายเมนูไหมมีเนื้อหมูไก่แล้วก็ปลาสูตรความอร่อยมาจากญี่ปุ่นเลยเอามาจากญี่ปุ่นหมดเลยนะรนะฮะจริงจอันนี้ก็ถือว่าไซส์ใหญ่แล้วนะไซส์ใหญ่ประมาณ1กิโลนะประมาณ1กิโลครับผมอันนี้แหละครับกี่โล2กิโลครับผม2กิโลครับใหญ่จริงๆผมว่าขนาดนี้กี่คนฮะปกติปกติหนึ่งคน หนึ่งคนครับแต่ว่ากินแช์กันงสี่กองข้ากินได้อ๋อจะแชร์กันแบบว่านนั่งหลายๆคนนะครับนะครับแต่ของเข้าอร่อยจริงๆนะครับผมอย่างที่ทราบนะครับโกลเอรี่ของเรานะฮะเขามีหลายจานหลายแบบหลายขนาดมากเลยนะฮะนี่สองกิโลสี่กิโลครับหกกิโลแปดกิโลสิบกิโลครับถ้าเกิดว่าลูกค้าสามารถกินหมดเนี่ยจะได้อะไรอันนี้สองกิโลสองกิโลใช้เวลาสิบห้านาทีนะครับกินฟรีนะครับ ฟรีกินฟรีฟรีเลยไม่ต้องจ่ายตัง10บกิโลสิกิโลส0่หมืนบาทนะสี่หมืนบาทครับหนึ่งชั่วโมงนอนดิ้นอยู่ตรงนี้แหละฮะสิบกิโลมีคนกินหมดไหมยังไม่มีนะครับยังไม่มีที่เยอะที่สุดที่เคยเคยประกวดมากี่กิโลครับอ่าหตอนนี้พระเทศไ่6ยหกกิโลโอ้โหเอาละครับนี่ก็คือช่วงอร่อยซอกแซกผมจัดให้คุณนะฮะอร่อยจริง แต่คุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีความสามารถในเรื่องการกินชอบกินอาหารญี่ปุ่นชอบกินแกงกะหรี่แบบนี้นะครับของเข้าอร่อยจริงต้องบอกของเข้าอร่อยจริงนะหมูของเขาก็อร่อยนะครับกรอบนอกนุ่มในนะฮะสูตรสไตล์มาจากญี่ปุ่นแท้นะครับขอบคุณมากมากขอบคุณมากครับผมนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับพักสักครู่นะฮะช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับน้องปายรออยู่นะครับเดี๋ยวไปได้กันครับคุณผู้ชมครับ